และนี่ก็คือไฮไลท์ที่สำคัญของพี่น้อง ชาวตำบลตลิ่งชัน ซึ่ง แต่เดิมนั้น มีการประกอบอาชีพ เพียงแค่หาปลา เล็กๆน้อยๆ แล้วก็นำมาแลกเปลี่ยนกัน ขายบ้าง แต่จากวันเวลานั้นเนี่ยครับห้าสิบปีมาถึงเวลานี้ จาก ทุ่งที่เป็น ทุ่งของ ต้นกาหยีหรือ มะม่วงหิมพานต์ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ครับมันจะเป็นทุ่งที่เป็นทุ่งสงวน คนก็จะมาหา เม็ดกาหยีกันที่นี่ แต่วันนี้ความเปลี่ยนแปลง จะเห็นได้ว่าพื้นที่ดังกล่าวตรงนี้ครับ กลายเป็นสวนปาล์ม กลายเป็นการทำเกษตรมีการเลี้ยงแพะ นั่นคือการปศุสัตว์เลี้ยงไก่ แต่วันนี้ครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็คือ เรือหัวโทง ที่เป็นภูมิปัญญาของ ท้องถิ่นเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน มาตั้งตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตาทวด และวันนี้การสืบสานสืบสายเลือด สืบทอดต่อยอดมาถึงปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าเรือหัวโทงนั้น แต่เดิมเคยใช้เพียงแค่เป็นการสัญจรไปมาระหว่างเกาะต่อเกาะ มีการใช้แรงนะของคนที่แจวหรือพาย มีการ ประกอบอาชีพอีกตัวหนึ่งก็คือการ ใช้ไม้โกงกางมาเผาถ่านเป็นอุตสาหกรรมเผาถ่านอยู่ที่นี่ วันจากตรงนี้เองครับความเปลี่ยนแปลงของยุคนั้นการใช้เรือไปหาปลา แต่เมื่อเวลายาวนานขึ้นกระบี่มีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะเรือต่างๆเหล่านี้ครับที่มีการสัญจรไปมาระหว่างเกาะต่อเกาะ การเชื่อมโยงระหว่างการที่จะออกไปอย่างตัวเมืองโดยการใช้แจวนะครับหลังจากมีเครื่องยนต์ ต่อจากนั้นก็นำไปสู่การประมงชายฝั่ง แต่เมื่อการท่องเที่ยวเข้ามาครับ การใช้เรือหัวโทง มาเพื่อที่จะบริการให้กับนักท่องเที่ยวนั้นเริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับ เพราะการที่มีอาชีพในการต่อเรือหัวโทงของพี่น้องชาวตำบลตลิ่งชันที่เราเรียกว่า คลองรั้ว คลองยวนหาดยาวปากหลา เมื่อก่อนเคยต่อกันเล็กๆน้อยๆครับ แต่เนื่องจากว่ามีความต้องการของตลาดสูงมาก อุตสาหกรรมต่อเรือโดยใช้วิถีชุมชนตรงนี้ครับ ก็เจริญเติบโตงอกงามขึ้นจนกระทั่งว่าณบัดนี้นั้น การต่อเรือนั้นก็เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน และก็ได้รับการส่งเสริมจากจังหวัดได้รับการส่งเสริมจากอุตสาหกรรม ในส่วนของการต่อเรือนั้นเนี่ย บอกว่ามันเป็นภูมิปัญญา แต่เมื่อฟัง บางโหดกันเล่าให้ฟังบอกว่าณวันนี้นั้นเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยอยากจะ ประกอบอาชีพนี้ ก็หันไปประกอบอาชีพอย่างอื่น ก็ทำให้ผู้ที่ต่อเรือหัวโทงที่เป็นอาชีพนั้นเนี่ยครับ จากแต่เดิมนั้นมีมากครับ มาปัจจุบันนี้เหลือเพียงแค่สิบหกกลุ่มนั่นเอง ตรงนี้ครับเป็นปัญหาว่าเมื่อคนรุ่นใหม่ไม่สนใจเรื่องนี้นั้นซึ่งเป็นความสำคัญเป็นภูมิปัญญานี่คืออัตลักษณ์ของ บ้านเมืองของเราของชาวใต้ฝั่งอันดามันและส่วนก็คือชาวกระบี่นั้นเนี่ย มันจะหายไปหรือเปล่าในอนาคตมันฝากเรื่องนี้ไว้นะครับว่า นี่คือสิ่งที่สำคัญยิ่งเพราะถ้าขาดเรือหัวโทงเมื่อไหร่ก็ตาม จิตวิญญาณในสายน้ำนะครับหรือว่าในเรื่องของการบริการการท่องเที่ยวนั้นก็จะเปลี่ยนจากเรือหัวโทงที่ทำจากไม้ กลายมาเป็นเรือที่ทำด้วยไฟเบอร์กลาสหรือเป็นพลาสติกอย่างนี้เป็นต้นก็ทำให้สิ่งที่มันเป็นอัตลักษณ์ของเรานั้น จะสูญหายไป วันนี้เรามาดูครับว่าวันนี้นั้นการต่อเรือหัวโทงนั้นเนี่ยเขาต่อกันอย่างไรทำอย่างไรที่เป็นภูมิปัญญาที่บอกว่า วันนี้ ชาวต่างประเทศสนใจอยากจะซื้อไปอย่างแคนาดาอเมริกา ไปที่ยุโรปนะครับแม้ทั้งฝั่งอ่าวไทยเขาข้ามไปถึงระยองจันทบุรีไปถึงนครศรีธรรมราช จากฝั่งอันดามันนั้นไปถึงภูเก็ตพังงาระนองลงข้างล่างไปถึงตรังสตูลแล้วก็ไปที่มาเลเซีย วันนี้มาติดตามชมกันครับว่าการเป็นภูมิปัญญาตรงนี้ควรจะดูแลรักษาควรจะอนุรักษ์สืบทอดต่อไปหรือไม่อย่างไรครับ การนำเอากระดูกงูของเรือ ขึ้นมาจากการแช่น้ำ เพราะว่าไม่ต้องการให้ไม้มันแห้งเกินไปทั้งว่าทำให้ไม้เนื้อไม้นั้นแตก เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เราจะเห็นได้ครับว่าเขาจะดึงขึ้นไปครับ ขั้นตอนของการทำงาน หลังจากที่มีการนำไม้ กระดูกงูของเรือนไปแช่น้ำแล้วนะครับ เมื่อ ต้องเอาขึ้นมาดำเนินการนั้นก็ดึงขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาวางครับเพราะการต่อเรือหัวโทงนั้นเนี่ยอันดับแรกก็คือเขาเรียกเสียม
ตั้ง
หรือว่ากระดูกงูนั้น มาวางก่อนแล้วก็ปรับแต่งให้เรียบร้อย
เอออันนั้นเอามาลงมา
เมื่อได้ที่แล้ว ก็จะเอากระดานแผ่นแรก ขึ้นมาทาบกับกระดูกงู และเมื่อเข้ารูปได้แล้ว ก็เอากระดานอีกแผ่นหนึ่งมาประกบกัน แล้วก็แต่งให้เหมือนชิ้นแรก
ไปหลักหลักหลักเป็นนุ่ม
แล้วขึ้นทีละคู่ คู่ที่สองเช่นเดียวกันเอาแผ่นที่สองขึ้นมาเมื่อได้
เอานั้นเป็น
รูปร่างแล้วก็เอากระดานอีกแผ่นหนึ่งมามากบแล้วก็ตัด ขึ้นมาจนกระทั่งได้ที่ นี่คือกระดานแผ่นแรก
ปิกปิกปิกรับมาได้
ที่จะนำมาประกบกับกระดูกงู แล้วก็จะมีการปรับแต่งให้เข้ารูป จนเรียบร้อย ถึงจะเอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบแล้วก็ตัดให้เท่ากับแผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สองในการทำอย่างนี้ครับจนทั้งว่าขึ้นมาเป็นรูปร่างของเรือนั้นเรียบร้อยแล้ว แต่เรือนั้นเนี่ยนะครับ มีขนาด เช่น สิบเก้าตัวกงยี่สิบเอ็ดตัวกง ยี่สิบสามตัวกงยี่สิบห้าตัวกง เพราะขนาดที่กล่าวมาถึงนี้ก็คือไปใช้งานในเรื่องของการทำประมงบ้างแต่ว่าเรือขนาดใหญ่นั้นส่วนใหญ่แล้ว ก็จะไปใช้ในเรื่องของการบริการนักท่องเที่ยว แม้กระทั่งบางลำนั้นไปถึงสตูลไปถึงนราธิวาสไปถึงยะลานะครับจากขั้นตอนแรกที่มีการขึ้นกระดูกงูแล้วกระดานแผ่นที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งแผ่นที่สองคู่ที่สองขึ้นมาทั้งว่าขึ้นเป็นรูปร่างของเรือที่นี่แล้วครับ นี่คือเป็นภูมิปัญญา ถามว่าภูมิปัญญาอะไร การต่อเรือทางภาคกลางนั้นเนี่ย เขาจะขึ้นกระดูกงูก่อน แล้วขึ้นตัวกง แล้วเอากระดานนั้นมาประกบ แต่ที่นี่ไม่ใช่ครับ ที่นี่เอากระดูกงูมาวางก่อน ขึ้นกระดานแผ่นที่หนึ่งคู่ที่หนึ่งแผ่นที่สองคู่ที่สองขึ้นไปเรื่อยจนกระทั่งได้รูปร่างตามต้องการแล้ว ก็จะมีการเริ่มวางตัวกง ตัวกงก็จะวางด้านด้านก่อน แล้วก็เมื่อได้แล้วก็มาตัด ประกบเป็นคู่ นี่คืออันที่หนึ่งคู่ที่หนึ่ง ทำเรื่อยครับจนกระทั่งว่าจะเป็นสิบเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบห้าตัวกง ก็จะได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย พอเมื่อได้ตัวกงเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไร ก็คือใส่โขนหน้าก็คือหัวของเรือหัวโทง แล้วก็ตามด้วยโขนหลัง เพราะฉะนั้นการทำอย่างนี้นั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการ รักษาสมดุล คือเรือพวกนี้ครับพอลงน้ำแล้วเนี่ยจะไม่มีคำว่าเอียงซ้ายหรือเอียงขวา นี่คือภูมิปัญญาครับ เรามาดูขั้นตอนต่อไปครับว่า หลังจากที่ขึ้นหัวโขนแล้วจะทำยังไงต่อไปดูครับ เมื่อใส่โขนท้ายนะครับโขนหัวแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราก็จะมีการวางนะครับไม้ผืนข้างบนนี้เรียกว่า
ปิดหัวกง
บิดหัวกงนะครับ แล้วก็ยาวตลอดไปทั้งถึงหัวหัวหัวเรือนะครับทั้งสองข้าง แล้วก็เริ่มนะครับในส่วนของตัวจะปิดท้ายแล้วก็นี่คือแท่นเครื่องที่จะวาง สำหรับใส่เครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ยันมาเครื่อง สี่สูบตามปัจจุบันก็ตาม นี่คือเป็นที่วางแท่นที่วาง แล้วเรามาดูข้างในครับว่า จากขั้นตอนของการใส่กรงนั้นเนี่ย ก็จะมีเห็นแล้วครับว่าตรงเนี้ย มีกรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว การขึ้นตัวกรงนั้นนะครับ ก็คือ จากกรงอันแรก เมื่อ ทำเข้ารูปดีแล้ว ก็จะเอาไม้กงตัวนี้มาประกบกับไม้ตัวกงอีกตัวหนึ่ง เพื่อให้มีขนาดเท่ากัน เมื่อเท่ากันแล้วก็จะมีไม้ขวางอีกตัวหนึ่งเชื่อมระหว่างตัวกงทั้งสองเพื่อให้แข็งแรง แล้วก็จะมีกงถัดไปก็คือมาด้านท้าย แล้วก็มาด้านหัวถัดไปเรื่อยครับจนทั้งว่าได้ครบแล้ว ถึงจะมีการดำเนินการขั้นตอนก็คือการปิดหัวกงอย่างนี้เป็นต้นหลังจากขั้นตอนที่ผ่านมาเสร็จแล้วครับ ก็จะมาใส่ตัวยึดกงทั้งหมดนะครับเขาเรียกว่าราวทู แล้วก็ตัวที่ข้างล่าง นะฮะ ก็จะเป็นตัวอีกคู่หนึ่งนะครับที่มีการทำให้มันเกิดความแข็งแรงขึ้น ขั้นตอนต่อไปก็คือในเรื่องของการ ขัดพื้นกระดานข้างนอกครับท้องเรือ ที่มันยังมี ความนูนความสูงนะครับความต่ำไม่เท่ากัน ก็ใช้กบนะครับใส เพื่อให้เรียบ เมื่อเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ที่แล้วครับขั้นตอนต่อไปก็คือว่าก็จะมีการตอกหมัน การตอกหมันนะครับก็ใช้ด้ายนะครับเชือกด้ายที่เขา ทำไว้เฉพาะในการที่จะเอามา ตอกหมันเรือ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นการเก็บรอย ต่อระหว่างไม้ที่มันไม่สนิทเนี่ยครับ เมื่อเมื่อมีการตอกหมันเสร็จแล้วครับก็จะมีการยายาแนว นะยาแนวเพื่อไม่ให้ แนวตรงนี้ครับมันมันรั่วแต่เมื่อเรือนั้นลงน้ำแล้วครับไม้มันก็จะยืดตัวก็จะทำให้แนวเนี่ยครับมันสนิทมากยิ่งขึ้นก็ทำให้เรือไม่รั่ว เพราะเรือต่างๆที่ต่อทั้งหมดเนี่ยครับ ราคาก็ ปาเข้าไป สองแสนห้าหมื่น ก็คือยี่สิบห้าตัวกงยี่สิบสามตัวกงก็ประมาณ สองแสน นะครับแล้วก็มายี่สิบเอ็ดตัวกงก็ประมาณสักแสนเจ็ดแสนหกก็แล้วแต่ เพราะอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้อง ชาวตำบลตลิ่งชันที่นี่ครับ หลังจากที่มีการขัดท้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บ ความเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว ก็จะมีการลงน้ำมันยาง น้ำมันยางนี่ก็หมายถึงต้นยางที่เป็นต้นไม้เบญจพรรณไม่ใช่ยางพารานะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญามาตั้งแต่เดิม คือการต่อเรือหัวโทงนั้นเนี่ย ไม้ที่มาทำเรือนั้นเนี่ย ต้องมีการรักษาเนื้อไม้เพราะการใช้มาแต่เดิมนั่นก็คือน้ำมันยางนั่นคือเป็นภูมิปัญญานั่นคือเป็นภูมิความรู้ของท้องถิ่นว่า เมื่อเราทาน้ำมันยางแล้วไม้พวกนี้เขาบอกกินน้ำมัน น้ำมันนั้นยางนั้นก็จะซึมเข้าไปในเนื้อไม้รักษาเนื้อไม้ และ ขั้นตอนจากหลังจากที่ทาน้ำมันยางแล้วก็มีการลงสีกันเพรียงนะครับตรงนี้ก็เวลาลงน้ำไปแล้วครับก็ป้องกันไม่ให้เพรียงนั้นมาเจาะเนื้อไม้เข้าไปครับ ทีนี้นอกจากตรงนี้แล้วครับขั้นตอนจากตรงนี้ไปนั้นก็เราจะเห็นได้ว่า เมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยครับขั้นตอนต่อไปเราจะเห็นว่าการไปใช้งานนั้นเนี่ย มันจะมีการใช้งานโดยจะมีเครื่องยนต์อยู่ข้างนอกเรียกว่าหางยาว จะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยันมาจะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์มือสองต่างครับ ก็จะวางอยู่ตรงนั้นก็จะมี โขนขึ้นมาแล้วก็มีตัวรับนะครับแท่นเครื่องอยู่ตรงนั้น แต่มีลักษณะหนึ่งก็คือว่าจะมาวางอยู่กลางลำเขาเรียกเรือวางท้องอันนี้นั้นก็จะไม่มีตัวยึดแท่นยึดข้างบนแต่ว่าจะมีการวางแท่นข้างล่างจาก วัตถุประสงค์ของการใช้งาน เช่นเรือลำนี้ครับ ไปใช้ที่เขื่อนบางราง ที่จังหวัดยะลา เพราะฉะนั้นการ ที่มีการปรับแต่ง ก็แล้วแต่ทางผู้ ที่จะเอาไปใช้งานว่าทางโน้นเนี่ยเขาจะมีหลังคา ลำนี้ก็จะมีการใส่หลังคาเป็นการกันแดดนะครับกันลมกันฝน เรือลำนี้นั้นเป็นเรือที่ใช้เครื่องวางท้องเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องยนต์วางอยู่กลางลำก็จะไม่เห็นตัวโขนท้ายจะไม่เห็นตัวแท่นเครื่องที่อยู่ด้านหลัง แต่เราจะเห็นว่าด้านล่างนั้นเนี่ย ก็มี เพลา ของกระบอกเพลานั้นแล้วก็แกนก็คือเพลาของเรือนั้นก็จะโผล่มาข้างนอก แล้วก็จะไปใส่หางเสือต่างๆเป็นต้น แต่ของกระบี่นั้นเนี่ยครับก็มีบ้างที่ใช้หลังคาแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเป็นเรือหัวโทงใช้เครื่อง วางอยู่ข้างบนแท่นของเครื่องเรียกว่าเรือหางยาว แต่วันนี้ท่านทราบไหมครับว่า คำว่าเรือหัวโทงเนี่ยมาจาก อะไร บางคนไม่เข้าใจครับ ว่า ชื่อของเรือหัวโทงนั้นเขาตั้งมาจากไหน เวลาเขาออกทะเลครับ เขาจะเห็นปลาชนิดหนึ่ง ซึ่งเวลาเขา วิ่งไปตามน้ำนะครับมันจะ กระโดดขึ้นมาแล้วก็ใช้หางตีน้ำหัวก็จะพุ่งมาข้างบน ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามน่าสนใจมากเป็นตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของนักท่องเที่ยวที่ชอบมากครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับ เป็นหัวเรียกเรือนี้ว่าเรือหัวโทง นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจากการต่ออย่างนี้ครับข้างหน้าแหลมข้างท้ายแหลมนั้น นี่คือภูมิปัญญาจริงๆเพราะเวลาออกไปไปเจอคลื่นเจอลมนะครับ เรือนี้สามารถ โต้คลื่นสามารถต้านทานลมได้และไม่เอียงซ้ายเอียงขวา แล้วก็โต้คลื่นได้ดีเพราะฉะนั้นเรือต่างๆนี่ครับ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่จริงๆครับ บางโหดเนี่ยชื่อสุเมธา คลองยวนเพราะพื้นที่ตรงนี้คือคลองยวน จากการ ต่อเรืออย่างนี้เป็นต้นมาครับ มันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างที่อยากจะบอก ให้ทางการมาช่วยอะไรบ้าง
ก็เรื่อง ภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่ก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนอกจาก เรื่องไม้เรื่องอะไรแบบนั้นเนี่ยถ้า ทางรัฐก็ช่วยได้เรื่องไม้ไอ อุปกรณ์ที่เอามาทำเรือนะครับ
คือเมื่อก่อนนะครับไม้เนี่ย ที่เวลา เอาจากผืนแผ่นดินข้าม นะสะพานมาเนี่ย ตอนแรกเขามีปัญหาครับ แต่เมื่อต่อเรือเสร็จเรียบร้อยพร้อมจะลงน้ำแล้วครับเจ้าหน้าที่ก็มาจัดการเลยครับ คนต่อเรือต้องวิ่งเข้าป่าแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เอาเรือไป เขาขาดทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มาบัดนี้นั้นนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่ปีที่เรามีการแข่งขัน ต่อเรือหัวโทงที่หน้าเมืองกระบี่เมื่อปี สองพันสามสิบแปด นะครับ จากวันนั้นเป็นต้นมาครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ในสมัยนั้นก็ได้สั่งให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง บอกต้องนะดูแลเพราะนี่คือภูมิปัญญาถ้าเราตัดตอนตรงนี้ไปแล้ว สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดมาถึงปัจจุบันต้องขอบคุณเรื่องนั้นด้วย เรื่องที่สองที่พูดถึงนะครับเรื่องไม้ณวันนี้นั้นก็ถือว่ามีการผ่อนปรนบ้างแล้วไม้จากนรสาม ไม้จากโฉนดก็สามารถเคลื่อนย้ายมาจากต่างจังหวัดได้ จึงมีไม้นะครับมาให้ใช้ในการต่อเรือจนถึงเวลานี้ เพราะเรื่องนี้ครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าที่มีพื้นที่ที่ว่างครับ ลองปลูกต้นไม้ครับเช่นไม้พยอมเช่นไม้ตะเคียนตะเคียนทองนะตะเคียนทรายต่างๆที่มาใช้ เพื่อประโยชน์ในการต่อเรือได้นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญอีกสิบปีข้างหน้าเราจะมีไม้เหล่านี้ครับมาใช้เพื่อการต่อเรือต่อไปเพื่อสืบทอดเพื่อความยั่งยืน เมื่อก่อนนั้นในการต่อเรืออย่างนี้ครับ กว่าจะขายได้สักลำหนึ่งต้องใช้เวลานาน แต่ณวันนี้นะทำไม่ทันครับ เราจะเห็นได้ว่า ตรงสะพานที่ข้ามที่เชื่อมระหว่างฝั่งนะครับกับเกาะที่เนี่ย จะมีเรือที่ลากนะครับที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยลากผ่านไปทุกวันครับ อย่างน้อยวันละหนึ่งลำวันวันนี้สิบหกกลุ่มของผู้ที่มีอาชีพในการต่อเรือทั้งคลองรั้วทั้งคลองยวนทั้งหาดยาวและปากหลานั้น สิบหกกลุ่ม ตรงนี้ครับ ถือว่าเป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำเพราะลำหนึ่งเดี๋ยวนี้ครับยี่สิบห้าตัวกงก็อย่างน้อยก็ สองแสนห้าหมื่น ขึ้นอยู่กับไม้ด้วยนะครับถ้าฉันบอกว่าต้องการไม้ตะเคียนทองนั้นลำหนึ่งก็ สามสี่ แสนแต่ว่าถ้าใช้ไม้พยอมไม้ต่างๆก็ราคาก็ลดหลั่นลงมาเพราะฉะนั้นเรือยี่สิบห้าตัวกงยี่สิบสามตัวกงยี่สิบเอ็ดตัวกงที่ใช้ในการทำอาชีพครับไม่ว่าจะเป็นการประมงไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ได้สร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับพี่น้องที่นี่ ท่านทราบไหมครับว่า เรือต่างเนี่ยครับ มีคนที่เขามาเที่ยวแล้วเขามีความรู้สึกว่าเรือเนี่ยสวยจริงๆถึงมีการซื้อนะครับเรือเนี่ยครับไปยุโรป ไปสแกนดิเนเวียนนะครับไปแคนาดาแล้วก็ไปถึงญี่ปุ่น เราจะเห็นเรือนี่ครับไปเล่นตามคลองในแม่น้ำต่างๆของต่างประเทศเหล่านั้น แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งครับ จะมีการพูดถึงเรื่องของเรืออย่างนี้ครับถ้าจะเอาไปสักทีเนี่ยมันยาก แต่วันนี้ครับบอกว่าเขาอยากจะได้และเงินเขาน้อยแล้วก็สามารถขึ้นเครื่องบินได้ทำไง ก็บอกว่าให้ต่อเรือหัวโทง วันนี้ในกลุ่มของโหดนะครับก็มีการได้รับการส่งเสริม การต่อเรือจำลองขนาดจิ๋วครับเช่นเดียวของสมบูรณ์หมั่นค้าที่เกาะกลาง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอท็อปของเมืองกระบี่ที่คนเรียกหาตลอดเวลา ผู้หลักผู้ใหญ่มาจังหวัดกระบี่มาเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆสิ่งที่ติดไม้ติดมือที่เป็นของฝากนั่นก็คือเรือจำลองหัวโทงขนาดจิ๋วนั่นเอง วันนี้ครับท่านได้มาติดตามชมนะส่วนหนึ่งของทางด้านของการต่อเรือที่ บ้านของรั้ว แต่ว่ายังมีอีกหลายที่ครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมกันว่ามีตรงไหนบ้างอย่างน้อยสุดครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นได้ให้กำลังใจถ้ามีเวลาว่างก็มาเยี่ยมดูครับว่าการต่อเรือตรงนี้ครับมันเป็นอย่างไรหรือถ้ามีลูกหลานท่านใดสนใจครับอย่างเช่นโรงเรียนสารพัดช่างก็ตาม เทคนิคก็ตามก็มาดูครับว่าตรงนี้ควรจะเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยทั้งเทคนิคและสารพัดช่างเพื่อต่อยอดเพื่อให้งานต่างๆนี่ครับดำรงไว้เพื่อ ต่อยอดไปถึงลูกหลานต่อไปไม่ให้ขาดช่วงและทำให้ภูมิปัญญานั้นตกหล่นต่อไป วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการโกงเงาเล่าเรื่องก็ขอให้ทุกคนนั้นนะครับ มีความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาและขอให้มีชีวิตที่มีความสุขและอายุยืนยาวครับ